ไอเดียโอเคค่ะแต่เนี่ยลูกแตดต้องแตะจากฝั่งนี้มาก็ได้นะตะไมใชค่ะเตะแอปเปิ้ลเตะแอปเปิ้ลได้อ๋อมาไม่ถึงเหรอเอ้ยอุ้ยเอ้าจะหมดจะหมดจะหมดเสแล้วค่ะอ้ยเบาาข้างหลังเลยเขาบอกว่าอะไรไม่ทำกันใหม่อีกรอบนึงไม่สงสารคนเรียงเลยใช่ไหมคะ เราเลียงเองค่ะเลี้ยงเองค่ะอูน้านัหนูพช่วยหนูเลียค่ะพี่แจช่วยหนูเลี้ยงหน่อยได้ไหมค่ะหั้วก็ค่ะหาปั้วไม่ไหวเลยโหีอย่างเงี้ยอ้นี่พี่เอาเฉพาะตัวใหญ่ๆก้นเ้ลูกื่อตัวเลงมามันแรงแรงมันไม่มีไง พี่บอกว่าขอพี่วเวลาบอกขอให้หน้องชาแต่มีเงินสิบล้านเก็บเอาไว้ใช้ตอนสิ้นเสื่อจะไม่สบายจะได้พาไป,ปรักษาขอบคุณค่ะนี่นะตอนนี้น้องมีมีมีประกันผ่าที่เขานั่ยนะทำประกันค่ะพี่พี่มีประกันแล้วอุ่นใจใช่ไหมขอบคุณค่ะพี่ไอเดีย อะไรร้องเพลงอะไรอะเจย์เยนีไว oh ้เจอร์กันอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะพี to to ่อ๋อพิวบานานาพิวพิวน้องจะแต้มนะยุงทอ้ากั๊ป่า ี่ขยี้ด้วยอะแม่เช้า,า,ชาข้างนี้บวมเต็งอะตาหวานตาก็ตดอยู่แล้วอย่างมากันเดี๋ยวต้องสองคนเข้าบผมนินัเลยใส่แล้ต่าเลยนใช่เวีวจ้าเวเจ้ากบไปะที่บ้านแล้วเดี๋ยวไปพักนม่งเดี๋ยวกลับกัน,กน พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วใช่ค่ะพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนเนี้ใเติมแล้วสี่วันก็เรียนอีกสี่วันต้้งดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็หยุดแล้วก็เดี๋ยวต้องไปอีกสี่วันวันที่ห้าต้องเต้นใช่ไหมก็วันวันที่เก้าไงเขาอยากจะให้ถึงวันที่ที่ทุกวันวันนี้วันที่ได้วันนี้ได้เมื่อไรจะถึงวันที่เก้าวันที่เก้าจะเต้นเลยใช่ไหมคะอยากจะเต้นค่ะคุณครูสอนยัง อย่างเขาบอกแค่วัดตัวอ๋อแค่วัดชุดเหรอลูกวะชุดสีอะไรบอกปป้าบอกพี่ๆแล้วมีสีขาวกับสีฟ้าใช่ไหมลูกเขาบอกเป็นกระปูมันบางสวยมากโอ้เดี๋ยวว่าชอบมากเลยกระปูมุหมุนๆเนี่ยใช่ไหมใช่ต้องเต้นตามจังหวะเขาหน้าไปหมุนไม่ได้นะม่ใช่ขึ้นไปเวทีหมุนๆเดียวไม่เอาอะยรไม่ต้องกลัวค่ะเรื่องท่าไว้ใจน้องชตเตมใช่ไหมจำได้เป๊ะ ปาปาเช็ดมูกไปค่ะพี่พี่ขออภัยด้วยค่ะมูกหลข้างเดียวค่ะเดี๋ยวให้มันแบบออกมาดีแล้วค่ะมาอุ้มมูกแมะมูกคืออะไรน้ำเนอะอันน้ำไม่ทนมีได้กินไหมเนี่ยน้ำอ่ะได้กินไหมหนูรู้แล้วจริงงไปาปาคะเรายังนั่งกับพี่แตงอ่ะเล่นกินน้ำเลยอ่ะไม่กินเลยน้ำเสียแล้วโอ้น้ำเสียแล้วเหรอคะ เาเลยตั้งเป็นน้ำเปล่าเปล่าถ้าเกิดเป็นน้ำสีขาวๆอะ่ะแต่ว่าเขาเสียแล้วโอ้น้ำมันเสียไหมเหรอถ้าเกิดน้ำเสียแล้วจะก็จะเอาไปเททิ้งจะเอาขวดมาใส่น้ำอย่างอื่นอืมล้างขวดก่อนเดี๋ยวเอามาใส่น้ำอย่างอื่นอ๋อเอามาปัดไอ้นี่ได้ใช่ไหมคะ จะไปไปนั่งเปกับพี่แต่งเขาอีกแล้วค่ะเดี๋ยวคอยดูนะเปคขาดนะคะพี่พี่คอยดูกันนะเดี๋ยวดูเป,ย,เเปย์ขาดเมื่อกี้เก้เาอี้เก้าอี้หักแล้วใช่ไหมคะ <c oughs> เดี๋ยวดูเปคขาดกันนะคะไปดูเปคขาดกันค่ะพี่พี่ <c oughs> มาดูเปกันนะ <c oughs> มาแล้วคะ่ะมาอยู่กันตรงนี้แล้วค่ะ